สวัสดีค่ะ เจ้าฟ้าชายฮุสเซน มกุฎราชกุมารแห่งจอร์แดน เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยเจ้าหญิงรัชวา อัลฮุสเซน พระวรชายา ออกจากศูนย์การแพทย์อัมมาน หลังจากที่พระวรชายา มีพระประสูติการพระธิดา เจ้าหญิงอิมานบินอัลฮุสเซน โดยมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองพระบาท ส่งเสด็จและร่วมถวายพระพรทั้งสองพระองค์ และพระธิดาเป็นจำนวนมาก